นะครับ ชุดเครื่องเสียงรถยนต์ไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ มีไฟแสงสีนะครับ ใช้กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้กับโน้ตบุ๊กมือถือแท็บเล็ตได้หมดนะครับ ทีวี smart ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อเข้า อ่าอ่ามิกเซอร์นะครับมิกเซอร์นี้ สามารถต่อไมค์ได้นะครับ แล้วก็ต่อ line ทีวีได้นะครับ แล้วก็มาต่อเข้า pre นะครับ pre รถยนต์สามารถที่จะ เร่งแต่งเสียงได้ ปรับแต่งเสียงได้นะครับ นะครับ ก็ ลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ เก้าพันห้าร้อย นะครับ นะครับ สั่งสนใจสั่งเข้ามานะครับ นะครับ ไม่รวมโน้ตบุ๊กนะครับ เก้าพันห้าร้อย ไม่รวมโน้ตบุ๊กนะครับ เป็น ราคาโปรโมชั่นนะครับ ถูกที่สุดนะครับ